สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทางร้านของเราก็มีเสื้อผ้าลินินใยกัญชงนะคะ มามากๆนะคะ เป็นเส้นด้ายเส้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ มีลายปักแขน มีลายปักแขนนะคะ ทุกคนสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แปดเก้าศูนย์ อ่ะพี่มณฑาบอกไปเลยลูกค้าชอบบอกว่า อืมเท่าไหร่คะ ติดต่อใครคะ ก็ติดต่อนะคะ แอดไลน์ด้านบนได้เลยค่ะ แอดไลน์ด้านบนนะคะ ทุกคนถ้าดูคลิปจบนะคะ ก็จะรู้ว่าจะติดต่อทางร้านได้อย่างไรนะคะ ติดต่อมาทางร้านก็ทักมาในไลน์แล้วก็แคปหน้าจอ รูปภาพมาด้วยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน เอ่อขนาดไซส์รุ่นแรกนี้ก็เป็นไซส์สี่สิบหกนะคะทุกคน ไซส์สี่สิบหกลินินใยกัญชงปักอ่าลินินใยกัญชงปักนะคะ นี่ก็มาเป็นรุ่นที่ สองแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ รุ่นที่สองนะคะก็ จะ เป็นไซส์สี่สิบหกเหมือนกัน
สบายใจนะ
ไซส์สี่สิบหกเหมือนกัน แล้วก็ปัก หน้าอกนะคะ ตัวนี้ปักตรงสองข้างหน้าหกคอเป็นคอจีนตั้ง เป็นคอตั้ง เป็นคอจีนนะคะ สวยมากค่ะทุกคนแขนเลยศอก ผ้าเนื้อดีนะคะ ปักแน่น อันนี้ปักนี่คือลูกค้าที่เคยได้รับสินค้าไปแล้วนะคะ จะเห็นว่ารอยปักแน่นๆนะคะ แน่นมาก แน่นเวอร์นะคะ ปังมากนะคะ รุ่นนี้ เหมาะมากเลยนะคะ ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกคนค่ะ หรือคุณแม่จะซื้อเองใส่เองก็ได้นะคะ สีก็ตามที่ขึ้น ข้างหน้าตะกี้นะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วก็มีขนาดต่อไปนะคะ ขนาดสุดท้ายนะคะ ขนาดไซส์สี่สิบสี่ ปักกระเป๋า ปักแขนนะคะ ตัวนี้ ไซส์สี่สิบสี่ ไซส์สี่สิบสี่ นี้พี่มณฑามองว่าคนไซส์สี่สิบสองก็ใส่ได้นะคะ ทักพี่มณฑามานะคะ ใครใส่ชอบรุ่นนี้แล้วใส่สี่สิบสองนะคะ ทางร้านจะปรับทรงให้นะคะ ปรับแก้ไขให้นะคะให้เหลือสี่สิบสองได้นะคะ ทุกคนค่ะ สีมีแค่สี่สีนะคะ รุ่นนี้มีดำ มีครีม มี เขียวเนาะ แล้วก็มีชมพู อ่า ตามที่นางแบบใส่เลยค่ะ เห็นไหมคะว่า น่ารักประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะพี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แปดเก้าศูนย์ ทุกตัวค่ะ ติดต่อร้าน ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนะคะ ทุกคนค่ะ ติดต่อร้านยังไง สั่งซื้อยังไงเข้ามาใน ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็คือมีแอดด้วยนะคะ แอท เค เอฟ ที หนึ่งแปดเก้าห้า เอฟ แล้วก็ทักนะคะ ถ้าแอดเฉยๆแล้วไม่ทักไม่เพิ่มเพื่อน มันก็จะแป๊บเดียวหายนะคะทุกคนก็ทักพี่มณฑามาแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะว่าจัดส่งยังไงอะไรประมาณไหนนะคะ มาเพิ่มเติมพูดคุยขอรายละเอียดได้นะคะในไลน์นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย